วิธีการทำน้ำหอมดับกลิ่นห้องน้ำจากสบู่ มาใช้น้ำร้อนที่ต้มสุก เราอย่าเพิ่งใส่เยอะ แล้วเราลองตีดูก่อนครับ เราใช้สำลีหรือกระดาษทิชชู่ก็ได้ครับ ถ้าใช้สำลีเราก็ใช้สองแผ่นครับ เสร็จแล้วเรามาตักเจลที่เราทำจากสบู่ ใส่ลงไปในภาชนะเลยครับ เรามาใช้เกลือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปด้านบนแบบนี้ครับ แล้วทำการคน เกลือช่วยดับกลิ่น กลิ่นเหม็นกลิ่นอับในห้องน้ำหายได้นะครับ โดยการใช้เกลือเหมือนกันครับ น้ำบ้านใครมีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับ ลองทำแบบผมดูได้ โดยการใช้สบู่ทำเจลแบบนี้ ในการดับกลิ่นห้องน้ำได้ผลดี กลิ่นเหม็นกลิ่นอับหายไปเลยครับ